จะชวนเพื่อนๆเก็บ ลูกตำแยค่ะทุกคน ต้นไหนที่พร้อมแล้วค่ะ ครึ่งต้นส่วนบนนะคะ เขาจะออกลูก เราก็ตัดเอาอย่างนี้เลย ตัดแบบนี้เลยค่ะ เราก็ตากทั้งยวงนี้เลย ผลของตำแยนะคะ ทุกคนเก็บมาแล้วก็นำมาตากแห้ง 3-4 วันก็แห้งแล้วค่ะ พอแห้งแล้วเราก็จะมาแยก เส้นใยออกจากเมล็ด แยกเมล็ดออกจากก้านนั่นเอง ก็จะมีตะแกรง แค่แยกผ่านตะแกรงค่ะทุกคน ขยำผ่านตะแกรง เมล็ดก็จะร่วง ลงไปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ จะได้เมล็ดแบบนี้ ดูดีน่ากินขึ้น วิธีกินก็ง่ายมากค่ะทุกคน ตักลงไปผสมกับสลัดรวม ครั้งละ2ช้อนเพียงพอ แล้วก็กินได้เลย เนี่ยค่ะ อร่อยละมุน ละลายในปากค่ะ โปรตีนพืชที่ละมุนค่ะทุกคน อร่อย super food Brennnessel.